สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พบพ้อกันในวันที่ สิบสาม เมษายน หกเจ็ด จ้า พบพ้อกันวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยเด้อพี่น้องจ้า ขอให้มีความสุขจ้า ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงซื้อเลขตัวใดก็ให้ถืกเด้อพี่น้อง อากาศจังไหนพี่น้องเอ้ยบ่แดดแต่ว่าฮ้อนฮ้อนจ้า ฮ้อนคัก อากาศแบบนี้สาวบ้านนาคิดว่าฝนจะตกพี่น้องสงสัยว่าฝนที่ตกจ้ะฟ้าบ่เปิดเลย ทางใดเป็นจังไดแน่น้อฮ้อนบ่จ้า ฝนตกบ่ ไปใส่มาใส่ขับรถระมัดระวังเด้อพี่น้องเมาไม่ขับจ้ารณรงค์นะเมาบ่ขับเด้อจ้าลดอุบัติเหตุเนาะ เล่นสงกรานต์ก็ให้มันม่วนสนุกสนานอยู่กับหม่องกับบอนพี่น้องจ้าระมัดระวังในเด้อค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะ คลิปนี้พบพ้อกันก็มีตัวเลขคือเก่าล่ะพี่น้องเป็นตัวเลขจาก แหล่งข่าวใหม่พี่น้องจ้า เอฟ ซี แฟนช่องเนาะเพิ่น แอด ไอ ดี ไลน์มาเว้ามาฝากมาต้อน เป็นแนวทางจ้า คลิปนี้เป็นเซียนเลขดับดับล่างตรงๆยี่สิบสามชุด เลขดับล่างตรงๆยี่สิบสามชุดพี่น้องตูกับสามารถมาได้เด้อค่ะ เป็นงวดแรกคลิปแรกที่เพิ่นนำมาฝากมาต้อนเพิ่นเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยพี่น้องจ้าเพิ่นหยิบยก เป็นเลขดับเป็นแนวทางประหยัดต้นทุนเนาะค่ะ เริ่มจากนับปีนี้เพิ่นว่าเริ่มนับใหม่สาวบานาพะนะจากตั้งแต่ปีใหม่มาหกงวดยังบ่หลุด เลขดับยังเดินดีพี่น้อง เพิ่นก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน ให้สาวบานานั่งเว้าแว่ๆแว่ๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง เนาะค่ะ ผู้ใดสนใจเนาะค่ะอยากวางแนวทางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ แอด ไอ ดี เนี่ยค่ะ คิว อาร์ Code อยู่ในคลิปนี้จ้าอยู่หน้าจอที่สาวบ้านนาขึ้นให้ แอด ไอ ดี ไลน์มาเว้ามาฝากมาต้อนมาคุยกันได้จ้า เป็น ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวเด้อค่ะสาวบ้านนามีแค่ไลน์ส่วนตัว บ่มีไลน์กลุ่มจ้า ทักทายมาได้จ้ะ บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขมีที่มาเลขความฝันหรือว่าเลขบอกบุญ สามารถทักทายมาได้เลยจ้าเป็นแนวทางเนาะ ทุกคลิปทุกวิดีโอ สาวบ้านนากะยังย้ำเหมือนเดิมว่าเป็นแค่แนวทางจ้า พิจารณญาณหลายๆก่อนจะนำไปลงทุนเนาะ เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งตัวเลขเลขดับเด้อค่ะเซียนเลขดับล่างตรงๆตัวกลับสามารถมาได้จ้ะเอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยจ้า ตามนี้จ้า แหล่งข่าวใหม่เนาะค่ะเซียนเลขดับดับล่างตรงๆยี่สิบห้าชุดจ้าตัวกลับสามารถมาได้จ้า ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด เลขดับล่างตรงๆ มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งหก สองสาม สามสอง สองห้า ห้าสอง สองเก้า เก้าสอง สามหก ห้าแปด หกเก้า สี่เก้า เก้าสี่ สี่ห้า หกห้า เจ็ดแปด แปดเจ็ด แปดหนึ่ง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดศูนย์จ้า บางชุดกะทั้งไปทั้งกลับพี่น้อง จ้ะ กะพิจารณาเบิ่งเด้อ ดับล่างตรงๆยี่สิบห้าชุด เป็นงวดแรกที่เซียนเลขดับ เพิ่นเอามาให้ พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี พิจารณา สามารถไปข้างบนได้เด้อพี่น้องเลขชุดดับ เพราะว่าเป็นแค่เลขดับล่างตรงๆดับตรงๆพี่น้องฟังให้จบฟังให้เข้าใจ ถ้าผู้ใดฝันได้แดงจึงครึ่งก็ซื้อโลดเด้อค่ะ เพราะว่าเลขดับมันบ่มีเอ่อ อยู่ในกองสลากดอกพี่น้อง แต่ว่าทางเซียนเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเพื่อประหยัดต้นทุน สัวเพิ่นสิแกะสูตรได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย จ้ะ ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะเซียนเลขดับ ที่เพิ่นให้สาวบ้านนามาลงในช่องค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆถึงว่าเพิ่นบ่ให้อัดคลิปเพิ่นบ่อยากเปิดเผยตัวตนเพิ่นได้ตัวเลขมาฝากมาตอนนี้ก็ สุดยอดแล้วจ้ะ กะยังย้ำคือเก่าเด้อพี่น้อง ฟังให้จบฟังให้เข้าใจ ก่อนสิพิจารณาว่า เป็นตาเสียบ่เพราะเป็นสูตรหวยคำนวณเลขดับ จ้ะยี่สิบสามชุดนี้ ถ้าผู้ใด อ่ามักก็ต่อยไว้จักหน่อยแหน่ก็ได้บ่เป็นหยังค่ะ กะลองเบิ่งเนาะค่ะจับตาเบิ่งว่างวดแรกที่เพิ่นนำมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ จะดับอยู่หรือเปล่าเนาะค่ะ กะตามนี้เลยเด้อค่ะแคปหน้าจอ หรือผู้ใดมีแนวทางคือจังทางเซียนเลขดับ ดับล่างตรงๆยี่สิบห้าชุดที่เพิ่นเอามาฝากมาตอนนี้ผู้ใดอยากวางในช่องสาวบ้านนา สามารถเนาะค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code เป็นไลน์ส่วนตัวเด้อค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์ มาเว้ามาฝาก มาตอนกันได้จ้า ฝากแชร์ในเด้อพี่น้องจ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้น้ำจ้า สาวบ้านนาก็จะพยายามเนาะค่ะหาตัวเลขที่น่าลงทุนแล้วก็เลขดับ มาเว้ามาฝากมาต้อนเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ ก็จะให้ประหยัดต้นทุนที่สุดค่ะเพราะว่าเงินทองมันของหายากเนาะพี่น้อง การลงทุนมีความเสี่ยงสูงเด้อพี่น้องจ้าย้ำทุกครั้งว่าเงินทองมันหายากพี่น้อง ก่อนสิลงทุนคิดหลายๆก่อนจ้ะคิดหลายๆก่อนสินำไปลงทุนเนาะ การเสี่ยงโชคเนาะค่ะ เป็นอยู่ทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงกับดวงอีหลีพี่น้องจ้ะ มีดวงซื้อจังใดก็ถืกบ่มีดวงซื้อจังใด ก็บ่ถืกพี่น้องซื้อตรงๆบ่กลับนั่นก็มีเนาะค่ะอันนี้ก็เว้าสู่กันฟังจ้ะ คลิปนี้เนาะค่ะวิดีโอนี้ ฟังชัดๆฟังให้จบ เป็นตัวเลขดับ ดับล่างตรงๆตัวกลับสามารถมาได้เนาะค่ะ จ้ะเอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ ในงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบนาก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะขอบุญขอบคุณเซียนเลขดับนะคะ ที่หยิบยกตัวเลขมาฝากมาตอนขอบุญขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ เว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย สงกรานต์นี้ก็เล่นให้มีความสุขสนุกสนานเนาะค่ะ เดินทางไปใส่แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ ย่างไปใส่มีแต่คนหักคนเมตตาเนาะค่ะ ย่างไปใส่ไก่พ่อเงินล้านเงินแสนเนาะค่ะเอาไปแล้วค่ะคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องค่ะเปิดค่าการมองเห็นจ้ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ